อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้โห
อุ้ย
ทุกคน
เอาแล้ว
ว้า
เอาแล้ว
เราก็จะใช้ข้าวแช่นะคะ นี่
ทุกคนนี่ก็ ทุกคนครับนี่ก็คืออีกหนึ่งจุดนะครับ ที่เราจะล่อปลากันนะครับ ตรงนี้เลยนะ ป่ะเดี๋ยวเราไปล่อกัน แล้วเราก็สาดไว้แบบนี้เลยนะครับ แต่อีกประมาณชั่วโมงนะครับเราก็จะมาดูหว่านกันนะครับตอนนี้เราก็ไปหาจุดข้างหน้ากันต่อไป
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็ถึงอีกท่อหนึ่งแล้วนะคะ
ตอนนี้ได้1 ชั่วโมงแล้วนะครับ
เราถึงอีกจุดหนึ่งแล้วนะคะ
แต่ละจุดแต่ละจุดก็ปัญหาเยอะหน่อยนะครับเพราะเราหว่านไม่ตรงบ้าง หนามขวางบ้าง ไม่ได้ลงสักทีดีๆสักที
ไปกันเลยค่ะทุกคน เราก็ล่อครบ1 ชั่วโมงแล้วนะคะ
อือหือ
นี่ท่าหว่านแหของคุณคมคมนะคะ คือหวานแบบว่าเฉียบคม
หืม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้โห
อุ้ย
ทุกคน
เอาแล้ว
ว้า
เอาแล้ว
เยอะมาก
เอาแล้ว
หมานคัก
โอ้จุดนี้เราลงไม่ได้ติดอะไรขอแช่แป๊บนะครับให้ปลาเข้าเผาก่อน
ทุกคนเห็นไหม
โคมนู้
เห็นไหม
นก็ปลาเยอะแบบนี้แต่ว่าหว่านไปค้างป่า
นานๆทีเราจะได้เยอะแบบนี้นะ
น้องโฟนเห็นไหม
หนูเห็นแล้วขึ้นยุบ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 เลยคือมันพุเลยอะ
เออ
เดี๋ยวค่อยๆสาวนะครับถ้าสาวแรงมันจะออกนะครับ ขยับไปทีละนิด
ติดเหรอ หนูกลัวติดมากเลยอะ
ตรงนี้ไม่ติด
เพราะตรงนี้ตั้งแต่ที่เราอุ๊ย
หู
ตั้งแต่ตรงนี้ที่เคยหว่านมาไม่เคยติดเลย
อืม
เอาไปไหนหมดแล้วล่ะ
นู่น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  อ๋อหลุดเหรอ
ไม่ใช่น้อยๆอันนั้นอะ
โอ้เดี๋ยวรอเข้าเผาก่อนน่าจะเข้าเยอะแล้ว
โอ้ อือหือ
โอ
โอ
โอ้โ
้ย
้
ห
โอ้โหทุกคน
โอ้
พ่อ
อือหือ
โอ้โห
เยอะมาก
เป็นก้อนเลยนะครับ
งั้นถ่ายรูปหน่อยรูปหน่อยหนึ่งสองสาม
ไปเดี๋ยวไปดูข้างบนดีกว่า ผมไปเอาถังมาลูกไป
แค่นี้หนูก็ว่าหนักแล้วนะยิ่งได้เยอะกว่านี้อีก
โห โหทุกคน
โอ้โห
อืมนี่ อือหือ
เดี๋ยวนี้สุดยอดนะอันนี้หวานลงได้สะดวกเลยตัวนี้ก็ตัวใหญ่นะครับ
โหตัวเบลอเลยอือหือ
แต่จะเหมือนจะดำๆไปหน่อย ปลาตะเพียนล้วนๆเลยมั้งคมเนี่ยใช่ไหม
ใช่ แต่เหมือนมีติดกระแหทองมาตัวหนึ่ง
ใช่ใช่เดี๋ยวเราสลัดตัวเล็กๆลงหน่อย
อืมได้ปลาหมอมาด้วยปลาหมอตาล โอ้ตัวใหญ่มาก
นี่ต้องให้น้ำเดือดแบบนี้
โอ้แบบ แทงกันขึ้นมาบุ๊บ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 
น้ำเดือดเลย เดี๋ยวเรารีบ
โอ้โห
ตอนอันนี้มันไปพันยังไงอะ
นั่นน่ะสิ
ปลากระมังนี่เนี่ยตัวดีเลยล่ะปลากระมังอะ กระโดงมันไปพันไง เอาไม่ออกเลย โอ้โห นี่ทุกคน ดูตัว
โอเค แปลงร่างแล้วน้องโฟนแปลงร่างแล้ว กลัวกางเกงเปิด
โอ้โอ้
ไปนู่นแล้ว
ตัวเล็กปล่อยไป
นี่ อันนี้ปลาอะไรอ่ะ
ไหน
ขีบดำมาพ่อ
ไหนอ่ะ
ไหน
หางแดงขีบดำๆอ่ะ
หางแดงขีบดำๆ
ปลาแก้มช้ำ
แก้มช้ำไง
อ๋อ
น้องโฟนต้องคอยบอกพี่โฟนหน่อย
<laughs> พี่โฟนเป็นมือใหม่หัดดู
อันนี้ก็แก้มช้ำ
ตัวน้อยตัวน้อย ปล่อยไหมตัวเนี้ย
แก้มช้ำมันต้องสีม่วงๆไม่ใช่เหรอ
ได้ปล่อยเพื่อตัวเล็ก
ตัวใหญ่ๆนั้น
อันนี้มันแก้มชมพูอ่ะ
เอออันนั้นโดนต่อยหรือเปล่าแก
เอา
อันนี้เพิ่งโดนแรกๆแกมันยังไม่ม่วง มันยังแดงอยู่
เพราะว่าพรุ่งนี้ป้าจะมาจากปทุมนะครับเอาไปฝากแก แก้มซ้ำ
แต่ปลาแก้มช้ำตัวใหญ่มันจะ
เดี๋ยวได้ลูกปลานิลด้วยเหรอ
ได้
ตัวมากอะพี่โฟสปลาแก้มช้ำตัวใหญ่มันจะไม่ค่อยออกสี
อืม
มันจะออกแบบ
นิดนิด
ตุน
นี่ลูกปลานิล
เหมือนตอนเวลา
นี่
คนเราทาแก้มอ่อนๆอะ
ปลาหมอ
สีอย่างนั้นเลยอะอ่อนอ่อน
ทาบัชออนทาบัชออน
ตัวเล็กปล่อยตัวนี้ก็ปล่อยโอ้โหปลากระมัง เล็กมาก
อืม
น่าสงสารเชียร์
จะรอดไหมเนี่ย
รอด
รอด
ฮะ
รอด
รอด
ไม่รอดแล้วล่ะเกล็ดถลอกหมดแล้วไป
โอเค
เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับอ๋อทุกคนนี่ ครึ่งถังแล้วนะครับ
นี่
เยอะมากทุกคน
โหสองหมาย
เดี๋ยวคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เดี๋ยวเราไปจุดข้างหน้ากันต่อนะครับทุกคนไป
ไปกันเลยค่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันจุดหน้านะคะบ๊ายบาย
หิ้วไปแบตเท่าเหลือเท่าไหร่พอ